ลูกสาวปิกาโซ จากคำสบประมาทลูกศิลปินดัง สู่เจ้าของแบรนด์จิวเวลรี่ระดับโลก เชื่อว่าถ้าไม่ลึกจริงถึงระดับติดตามดีไซเนอร์ ไม่มีทางรู้จักแน่นอน เพราะแบรนด์นี้ในยุโรปบางที่ยังไม่รู้จักเลยค่ะสำหรับแบรนด์ลูกสาวแท้ๆของศิลปินระดับโลกพาโบปิกาโซ ซึ่งเขามีลูกสาวของเขาชื่อแถมเป็นศิลปินเหมือนกัน ชื่อว่าพาโลมาปิกาโซ เธอเป็นจิวเวลรี่ดีไซเนอร์และเคยทำงานร่วมกับแบรนด์ดังระดับโลกมาหลายแบรนด์ ซึ่งมีหลายเสียงค่อนขอดเธอว่าได้งานบางอย่างมาจากนามสกุลสุดดังของพ่อเธอปิกาโซ แต่ปัจจุบันนี้การพูดแค่นามสกุลอาจจะหมายถึงการเรียกพาโลมาก็ได้ ไม่ได้เรียกพาโบคนพ่อ เพราะลูกสาวได้เป็นดีไซเนอร์ระดับโลกที่ส่งงานไปเดินพรมแดงและชนะรางวัลมาหลายเวที โดยปัจจุบันนี้เธอมีแบรนด์เป็นของตัวเองมาพักใหญ่ ชื่อว่าพาโลมาปิกาโซ โดยผลงานแจ้งเกิดคือการไป collab กับ Tiffany and Co ซึ่งเป็นรุ่นน้ำหอมอมตะโด่งดังไปทั่วโลก และรูปภาพอมตะที่เธอถ่ายแบบเอง และใส่จิวเวลรี่ที่ตัวเองออกแบบถ่ายด้วย แววความเป็นศิลปินจึงฉายออกมาเต็มตัว เธอออกแบบจิวเวลรี่เองกับมือ ซึ่งค่อนข้างโดดเด่นไปที่การนำเอาพลอยเนื้ออ่อนเม็ดเป้งๆ ที่ออกแบบยากงานหินของดีไซเนอร์ที่ว่ากันว่าเป็นไปไม่ได้ ที่จะทำให้พลอยเม็ดเป้งๆ ราคาไม่แพง แต่ออกแบบมาให้ดูสวย แต่ลูกสาวคนเก่งของปิกาโซก็เอาจนอยู่หมัดจริงๆ ถึงขนาดที่ดาราฮอลลีวูดก็ใส่แบรนด์ของเธอไปออกพรมแดงหลายคนสำหรับแบรนด์เธอ ราคาเริ่มต้น สองแสน กว่าบาทยังถือว่าจับต้องได้ค่ะ แต่ถ้าเป็นจิวเวลรี่ที่ collab กับทิฟฟานี่บอกเลยค่ะว่าหมดตัวแน่นอน เพราะเป็นล้าน รอบหน้าจะพาไปดูอะไรจะพาไปส่องใคร อย่าลืมกดติดตามกันไว้นะคะ